ปึ๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆคลับทุกทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว แล้วก็เช่นเคยนะคะ ในช่อง Focus Channel นะจ๊ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะจ๊ะเราก็จะมาแจก ไอ ดี เป็น ไอ ดี ของ รถเมล์นะจ๊ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ไอ ดี นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มใส่ ไอ ดี แรกกันเลย ทุกคนคะ ความจริงมันมีเท่าไหร่เนี่ย มันมี สาม ไอ ดี นะทุกคน เมื่อกี้เราก็พูดผิดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่ ไอ ดี พร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งห้าหนึ่ง หกสองศูนย์ เจ็ดหกเจ็ด สามเจ็ด สี่หนึ่งสี่ อ่ะ โอเค แล้วก็กดที่โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดนะ ตรงนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ ทุกคน มัน ซึ่งมันก็ อุ๊ย นี่เลยทุกคน มันอยู่ไม่ไกลเลยนะคะ ไอรถเมล์ของเราอยู่ไม่ไกลนะจ๊ะ อยู่แบบใกล้มากเลย นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นคันสีเขียวนะจ๊ะ Green Star นะจ๊ะ ชื่อมัน Green Star อ่ะ โอเค แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกันเลย นี่คืออยากจะบอกว่าข้างในเนี่ยนะคะ นึกว่าบ้านหรูมาก อืม จริงๆเราก็นึกว่าบ้านไปแล้วหนึ่ง ดูสิ ที่นั่งข้างหลังเนี่ยแบบ มันก็เสียวๆนิดนึงเนาะ นั่งตรงขอบหน้าต่างอันนี้ก็ยิ่งเสียว นี่ชั้นแรกเลยทุกคน แล้วต่อไปก็จะเป็นชั้นสอง ชั้นที่สอง อืม นี่เลยนั่งข้างหลังก็คือแบบ นี่คือรู้สึกสบายมากเลยนะคะ อ่ะโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็ อ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวเราไป ไอ ดี ต่อไปกันเลย อ่ะกดเข้าไปที่เดิมเลย แล้วเราก็ลบ ไอ ดี ตัวนี้ออกนะจ๊ะ อ่ะต่อไป ไอ ดี นี้ก็คือ เก้าเจ็ดหนึ่ง หกสองเก้า ก็พิมพ์ตามได้เลย เจ็ดแปดเจ็ด อ่ะแล้วก็ สี่หกศูนย์ สามเจ็ด อ่ะโอเค แล้วก็กดที่โอเค แล้วก็กดตรงนี้เลย นี่ทุกคน เราอยากรู้ว่ามันจะรู้สึกว่ามันจะสวยแค่ไหน อ่ะ โอเค ตรงนี้ก็อยู่ อ่ะอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะทุกคน นี่เลย ก็จะเป็นรถเมล์แบบชั้นเดียวนะจ๊ะ ชื่อซากุระนี่ ส่วนตรงอันตรงนี้ก็จะเป็น เออที่คนขับนะจ๊ะทุกคน เอาไว้ให้คนขับนี่มาขับนะโอ้ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่นั่งรองคนขับหรือว่า เพราะว่าแบบในรถเมล์หรือว่ารถทัวร์อย่างเงี้ย ก็ ก็จะมีคนแบบว่าที่ อย่างเช่นรถทัวร์ก็เขาจะนั่งหรือว่าอย่างเช่นแบบเขาผลัดกันขับเนาะ ส่วนเป็นรถเมล์ก็จะน่าจะเป็นพวกแบบว่าตรวจตั๋วมั้ง นะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชั้นบน คือนั่งหลังสุดคือ วี ไอ พี นะทุกคน นี่มีทางออกด้วย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดีต่อไปกันเลยนะคะ กดที่เมนูเช่นเคยเลยนะทุกคน แล้วเราก็ลบ ไอ ดี เรานะคะ ทิ้งออกไปเลย แล้วเราก็จะใช้ ไอ ดี ไอ ดี หนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะแจกอีก ไอ ดี หนึ่ง แป๊บนึง หกหกหนึ่ง หก สองสองแปด สองสองแปด หกแปด ห้าเจ็ด แปดสี่สาม กดโอเค แล้วก็ดาวน์โหลดเช่นเดิมเลย นี่ทุกคน อ่ะ ไหนอะ แป๊บนึงนะ เอิ่ม อยู่ไหนอะ อ๋ออ๋ออ๋อ อยู่ตรงนี้เลย อันนี้นะคะก็เป็นรถบัสนะคะ เป็นรถบัส น่าจะซิ่งน่าดูเลย <laughs> เพราะดูจากสภาพรถนี้น่าจะไปซิ่งแต่ไหนมาก่อน นี่เป็นรถสไตล์แบบแบ๊วๆนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะปึ๊บ อ่ะเข้าไปเลย นี่ก็จะนี่เลยที่นั่งคนขับนะจ๊ะทุกคน คือ อ๋อ เวลาเขานั่งขับเนี่ย ตั้งแต่ตรงพวงมาลัยก็สร้างยากมากเลยนะเนี่ย นี่เลยทุกคนเราอยากสร้างรถเมล์เป็นบ้าง นี่ อ๋อ ก็จะขึ้นตรงนี้เลย อ๋อ เป็นรถบัสสไตล์สไตล์แบบซิ่งๆนิดนึง อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอ้ย มันเหมือนเครื่องบินเลยอะเบาะ นะคะทุกคน คือเหมือนเครื่องบินนะ ตัวแบบตัวเบาะเนี่ยจะเหมือนเครื่องบิน ตัวรถก็ตัวรถทั่วไปนี่แหละ เออ นี่เลย อันนี้ก็ปกติห้อง อันนี้ก็คือ ห้องน้ำนะจ๊ะทุกคน นี่ ตัวนี้จะเป็นที่หลังสุดเลยอยู่ใกล้ห้องน้ำไม่เหม็นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะจ๊ะทุกคน โห ดูสิ เป็น ไอ ดี ที่แบบซิ่งสุดๆเลยนะ ไอ ดี รถบัสคันนี้นะ รถบัสคันนี้เนี่ยซิ่ง ซิ่งซิ่งซิ่งมากเลย อ้าว ทางคนขับไม่มีจะขึ้นนะทุกคน อ่ะ โอเค เอาล่ะ คลิปนี้วันนี้ก็จบลงแบบงงๆอีกแล้ว ถ้าใครดูแล้วขำ ขยับนิ้วไปกดไลค์ กด Subscribe แล้วเม้นมาแซวกันหน่อย จำไว้นะ Focus Channel มีไว้ดูแก้เบื่อ แต่ระวังจะติดใจจนเบื่อไม่ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ